สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่รายการ Playpark ที วี สนุกสุดไลฟ์แบบคนวัยมันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่นี่ค่ะ Playpark Fan Fest สองพันสิบเอ็ด by A Play ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิค่ะ แหมเหตุผลเดียวที่แพรยังอยู่ที่นี่กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าความสนุกแล้วก็ความมันของเราเนี่ยยังไม่หมดค่ะ แพรก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยสนุกแล้วก็มันกับเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ แต่ว่าแพรเนี่ยไปเจอใครบางคนค่ะสองคนค่ะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องคุ้นหน้ากันแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตามแพรมาเลยดีกว่าค่ะ โอ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ๊ย
เราสองคนนะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะ ไม่พอดีว่าวันนี้นะคะ เราสวยกว่าใครค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่พูดอะไรมาก
อยู่กับโป้งครับ
แหมแย่งซีนแพรกันไปหมดเลยอ่ะ
จ้ะคนอื่นเขาเห็น
เดี๋ยวพูดสโลแกนพร้อมกันก่อนได้ปะหนึ่งสอง
โอเค เพลพาร์คทีวีสนุกสุดไลฟ์แบบคนวัยมัน
เฮ้พาทีวีสนุกสุดไลฟ์แบบคนไวมันโอเค อยู่กับปรุงด้วยนะครับวันนี้ทัชระเล่าประเสริฐครับ และก็
คนสวยที่สุดในรายการค่ะแคตตี้ค่ะอรวรรณธนพงศ์นะคะ
รอดอ่ะ
ในช่วงที่สามของรายการนั่นเองค่ะ กับช่วง Play Cafe ค่ะ
โอเคนะในวันนี้ก็อยู่กับปรุงแล้วก็แคตตี้แล้วก็น้องแพรด้วยนะกับที่นี่ฮะงาน
อ่ะ
Playpark Fan Fest สองพันสิบเอ็ด by A Play วันนี้เป็นยังไงบ้างคุณ
วันนี้นะคะเรียกได้ว่าบรรยากาศคนเยอะแล้วก็ให้การตอบรับดีมาก เพราะว่างานนี้เนี่ยเราจัดถึง
อ่ะ
สอง วันนะคะ ก็คือวันที่ แปด เก้า ตุลาคม
ถูกต้อง
ค่ะ
และขอบอกว่าทุกคนที่มาในงานเนี่ยสามารถร่วมสนุกกันได้นะคะ
ใช่
ในไม่ว่าจะเป็นใน สี่ เกมดังของเรา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
อ่า
Band Master gigaslave แล้วก็อะไรนะ freestyle audition ถูกต้องค่ะและนอกจากนี้ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ยังมีใน
แล้วก็ audition freestyle อ่าหลายเกมเลย
มีอะไรอีก
ส่วนของเกมใหม่นะ
ถูกต้อง
แล้วก็ในส่วนของบูธคิงสตันเอ่ยอะไรเอ่ยนะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ในส่วนของเอเพ
ใช่
อ่านั่นเองเพราะว่าเรียกได้ว่าเพื่อนๆเนี่ยให้การตอบรับดีมากแล้วก็ต่างต่างโอ้โหมามาตั้งแต่เช้าอะค่ะ
ใช่ อ๋อรู้สึกคนเยอะมากเลยตั้งแต่มาตั้งแต่ก่อนเที่ยงคนยังเยอะเลยใช่ไหม
และ ถูกต้องเรามีของรางวัลแจกเพียบเลยแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตดีๆด้วยจริงไหมปรุง
ใช่ค่ะ
อะไรนะ คุณพูดว่าอะไรนะ
แล้วบอกว่ามีมินิคอนเสิร์ตด้วย
ใช่มีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะจากทีทูวันครับพลาสติกคลาสสิกครับ
อ่า
ตอนนี้พาเลสแตม
สแตม คลาสสิก
พี่คิวเพชรดี้วงทัวร์
ใช่
เออหลา
อ่า
มีแคนดี้มาเฟียบอกไปยัง
ยวงเลย
เพชรดี้มาเซียด้วย
มาเฟียมาเฟีย อ่ะแหมฮานิดนึงพอดีว่าแอปเปิลเบาๆนะคะ แต่เรียกได้ว่า คือถ้าเพื่อนๆคนไหนพลาดเนี่ยน่าเสียดายมากๆแต่ไม่เป็นไรยังไง
ถูกต้องค่ะ
เชื่อว่าวันนี้น้องแพรก็ทำหน้าที่ที่ดีนะคะ เอาภาพบรรยากาศมาฝากแน่นอนจริงไหม
แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยให้พี่สองคนเนี่ยเขาไปโฟนกันบนเวทีก่อนดีกว่านะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่กับแพรที่นี่เลยค่ะ รายการ Playpark ทีวีสนุกสุดไลฟ์แบบคนวัยมัน แต่ว่าเราเนี่ยจะพาไปชมอะไร ความมันก็ความสนุกของวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยติดตามแพรมาเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เย้
นี่อะไร
อ่าตอนนี้นะคะ ทุกคนก็มาอยู่กับแพรที่ซุ้มเกม Audition นั่นเองค่ะ แพรเนี่ยอยากได้สแตมป์ตรงนี้มากเลยค่ะ แต่ว่าว่าแต่ว่าแพรต้องเต้นยังไงบ้างคะถึงจะได้สแตมป์นี้ไป
เดี๋ยวเปิดเพลงให้เต้นเลยค่ะ เต้นผ่านแล้วเดี๋ยวแตมให้
อ๋อ งั้นพี่ช่วยมาเต้นกับแพรด้วยได้ไหม
โอเค
อ่า โอ๊ยเป็นไงคะ เป็นไงบ้างคะ พอจะสู้พี่เขาได้บ้างไหมอ่ะอ่า เป็นไงคะลีลาโอเคไหมคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแตมให้หนึ่งดวง
โอ้ยได้สแตมป์มาแล้วดวงหนึ่งสุดยอดเลยอ่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ เย้ ได้สแตมป์มาแล้วได้ เพื่อนๆมาอยู่ซุ้มที่สองกับแพรแล้วนะคะ คือซุ้มเกม freestyle นั่นเองค่ะ ว่าแต่ว่าพี่ๆคะถ้าเกิดแพรอยากจะได้แต้มอีกสักแต้มหนึ่งเนี่ยจะต้องทำยังไงคะ
กติกาง่ายๆค่ะ เพียงชุดปลาเนี่ยให้ลงจากสามลูกลงเพียงหนึ่งลูก เราก็จะได้สแตมป์แล้วง่ายๆ
อ๋อ ต้องให้หล่นเพียงหนึ่งลูกภายในสามลูก
ใช่ ใช่ มีโอกาสสามครั้ง
โอเค งั้นมาสู้ๆกันดีกว่าค่ะ
สู้ๆค่ะ
ในที่สุดก็ได้สแตมป์อีกดวงหนึ่งมาแล้วค่ะ สุดยอดมากเลย ขอบคุณค่ะ เย้ ได้อีกใบมาแล้ว ซุ้มที่สามนะคะ ก็เป็นของเกม gigaslave นั่นเองค่ะ มาดูกติกากันดีกว่าค่ะว่าแพรจะได้แต้มอีกหนึ่งแต้มมาได้ยังไง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กติกาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ ยิงปืนให้ลูกอ่ะ อยู่ในรัศมีวงกลมวงเล็กอะค่ะ ห้ามออกนอกวงกลม
อ๋อ โอเคค่ะ มาลองกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ไอ้เฮ้ยได้แต้มแล้ว ขอบคุณค่ะ เย้ ตามเลยดีกว่า มาถึงบูธที่สี่ค่ะ คือบูธของเกม Band Master นั่นเองค่ะ แต่ว่าแพรเนี่ยจะได้ครบแล้วเราไปดูกติกากันดีกว่าค่ะ ว่าบูธนี้กติกาเขาเป็นยังไงบ้าง
อากติกานะครับ ก็ให้เลือกให้ผู้แข่งขันนะเลือกแผ่นป้ายมาหนึ่งแผ่น
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเลือกแผ่นป้ายแล้วก็ทำกิจกรรมตามแผ่นป้ายนี้เราก็จะสแตมป์ให้หนึ่งดวง
อ๋อ โอ้ยโอเคค่ะ งั้นแพรก็ต้องเลือกแผ่นป้ายก่อนใช่ไหมคะ งั้นไปดูดีกว่าค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เอาแผ่นนี้แล้วกันค่ะ
อันนี้นะ ก็ให้เอารวมพลคนในคนในแถวหกคนแล้วก็มากระโดด พร้อมตะโกนว่า Band Master
อ๋อ
แล้วก็เป็น
ทำให้หน่อยได้ไหม
หนึ่งสองสาม
Band Master
โอเคครับแล้วก็ปั๊มให้เลย
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ ได้อีกอันแล้ว ตอนนี้นะคะ แพรมาอยู่ที่บูธของโชว์เกมใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ แพรจะมาเล่นเกม Project K ค่ะ เพื่อที่จะได้อีกหนึ่งสแตมป์ค่ะ อ่า ในที่สุดแพรก็เล่นครบแล้วค่ะ งั้นเราไปเอาสแตมป์กันเลยดีกว่า เย้ เราแพรก็มาอยู่ที่นี่เลยค่ะบูธรับของรางวัลค่ะงั้นเราไปดูดีกว่านะคะว่ากติกาก่อนที่แพรจะได้ของรางวัลกลับบ้านเนี่ยเป็นยังไง
เดี๋ยวมาฟังกติกานะคะ เกมจากบูธคิงสตันของเราเราจะมีแผ่นป้ายนะคะ เป็นสินค้าจากคิงสตันทั้งหมด หก แผ่นป้ายด้วยกันนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นสินค้าจากคิงสตันทั้งหมดเลย หก แผ่นป้าย เดี๋ยวจะให้เปิดนะคะ สามแผ่นป้าย
สามแผ่น
อ่าถ้าเปิด สาม แผ่นป้ายได้จะได้ตุ๊กตาจากคิงสตันไป
โอ้ยโอเคได้เลยค่ะ
อ่า
อันนี้
ผิดค่ะ แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์
แฟลชไดรฟ์ อันนี้แล้วกันค่ะ
ผิดค่ะ ผิดหมดเลยนะคะ
เหมือนกับว่าไม่มีบุญมาได้ของรางวัลจริงๆนะคะวันนี้ รู้สึกเสียใจมาก ตอนนี้นะคะ แพรมาอยู่ที่บูธ partner คือบูธของ One Two Call เองค่ะ อ่า พี่คะช่วยแนะนำบูธของ One Two Call ให้แพรหน่อยสิคะ
อ่าบูธวันดูคอก็จะมีให้น้องมาแซมแบบนี้จะได้แซมหนึ่งอันนี้
อ่า นี่เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวแซมเลยไหมคะ
โอเค โอเคค่ะ ช่วยตามมาด้วยค่ะ เย้ ในสุดแพรก็ได้สแตมป์ของวันดูคอมาแล้วค่ะ งั้นแพรไปตามล่าหาสแตมป์ที่บูธอื่นกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไงก็ต้องขอบคุณพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ งั้นก็ตามแพรมาเลยดีกว่าค่ะ มาเลย มาเลย อ่า ตอนนี้นะคะ แพรก็มาอยู่ที่บูธของ A-Cash นั่นเองค่ะ เพื่อมาตามล่าหาสแตมป์ดวงต่อไป แต่ว่าแพรเนี่ยจะให้พี่ๆเขาเนี่ยช่วยแนะนำอะไรเกี่ยวกับบูธของ A-Cash ก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ช่วยแนะนำอะไรเกี่ยวกับว่าบูธ A-Cash มีแบบว่าเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็อยากแนะนำว่าตัว A-Class นะคะเป็นบริการของ
ค่ะ
เอ ซี Soft สามารถไปเติมเกมใน
อ่า
Facebook ได้ทุกเกม
อ๋อค่ะ สามารถเติมเกมใน Facebook ได้ทุกเกม อ่า โอเคค่ะ ก็แนะนำไปคร่าวๆเกี่ยวกับบูธของ A-Cash ของเรานะคะ งั้นเรามาเอาสแตมป์กันเลยดีกว่าค่ะ เย้ เราได้สแตมป์แล้วงั้นไปบูธต่อไปกันเลยค่ะมาเลยอ่าในสุดเราก็มาอยู่ที่บูธของ โทมาเทค นะคะ ก็อยากจะให้พี่เนี่ยช่วยแนะนำคร่าวๆเกี่ยวกับบูธของ โทมาเทค หน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะก็คือให้กดไลค์ใน Facebook อะค่ะ
อ๋อ จะให้กดไลค์ใน Facebook นะคะ อ๋อ เราก็ต้องเข้าไปที่หน้าแฟนเพจของ ที ที Sport Thailand ค่ะ แล้วก็กดไลค์ เย้เรียบร้อยแล้วค่ะ แพรก็ได้ไปกดไลค์ของหน้าเพจของ ที ที Sport แล้วนะคะ เราก็จะได้สแตมป์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้เราก็ได้มาอีกดวงแล้ว งั้นเราไปตามล่าหาดวงสุดท้ายกันดีกว่าค่ะ มาเลย อ่าตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธสุดท้ายของเรากันแล้วนะคะ ก็คือบูธของ A-Play นั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะได้สแตมป์ดวงสุดท้ายเนี่ยเราไปดูกติกากันก่อนดีกว่าค่ะว่าเราจะได้มาได้ยังไงอ่าสวัสดีค่ะ กติกาก่อนที่เราจะได้สแตมป์เนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
คือกติกาก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามี ไอ ดี ของ A-Pay อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราไป login A เราไป
อ๋อ
login ไอ ดี ให้คือแบบว่าให้เจ้าหน้าที่รู้ว่ามีแล้วเราถึงจะได้สแตมป์ค่ะ หรือไม่ถ้าเรายังไม่มีเราก็ทำการสมัครถึงจะได้สแตมป์
อ๋อ ทำการสมัครโอเคค่ะงั้นเราไปสมัครก่อนดีกว่าค่ะ อ่าในที่สุดนะคะแพรก็ลงทะเบียนเป็นสมาชิกของ A-Play เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเพราะอย่างนั้นเนี่ยเรามาสแตมป์กันเลยดีกว่าค่ะดวงสุดท้ายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเย้ในที่สุดเราก็ได้สแตมป์ดวงสุดท้ายมาแล้วนะคะแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่องั้นตามแพรมาเลยดีกว่าค่ะ อ่าตอนนี้นะคะแพรก็มาอยู่ที่ซุ้มรับของรางวัลนั่นเองค่ะเพราะว่าแพรได้ไปตะลุยรับสแตมป์มาครบหมดทุกดวงแล้วละค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกายแรงใจที่แพรทุ่มไปเนี่ยจะได้มาเป็นอะไรก็ชมกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอบรู้สอบเห็นอีกครับ
เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะแพรพาเพื่อนๆมาถึงวินาทีสำคัญของงาน Playpark Fan Fest สองพันสิบเอ็ด by A-Play แล้วก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็เลยละค่ะก็คือการประกาศผลรางวัล Playpark Music Award ทั้งหมด แปด รางวัลด้วยกันค่ะรวมถึงรางวัลเกมอีกทั้งหมด เจ็ด รางวัลด้วยกันค่ะแพรทนรอไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปชมกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยตามแพรไปเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ อ่า นะฮะนะครับนี่คือผู้ที่ได้รับรางวัลประจำปีนะครับกับ Playpark Music Award สองพันสิบเอ็ด ข
อแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ไปนะครับ
เก็บภาพเก็บภาพ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป้งโกะนะคะ จาก Believe Record ค่ะ ก็วันนี้มารับรางวัลศิลปินหน้าใหม่มาแรงนะคะ จาก PlayPark ก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ เพื่อนๆที่โหวตให้นะคะสำหรับรางวัลนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันรางวัลแรกเลยที่ได้รับ ก็ขอบคุณเกมเมอร์ทุกคนนะคะ ที่เอ่อโหวตรางวัลนี้ให้ศิลปินหน้าใหม่มาแรงนะคะ ก็สุดท้ายค่ะฝากผลงานด้วยละกันนะคะสำหรับเพลง Postcard นะคะ อยู่ในอัลบั้ม Believe Compilation ศูนย์สาม ค่ะ รวมถึงงานอื่นๆ ด้วยก็อย่างเช่นเพลงเดียวดายและแสงดาวที่ไป featuring กับพี่สิงโตนำโชคก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชวลิตจุงใจครับ ค่าย Sony Music ครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะฮะที่ช่วยกันโหวต ก็ทางปีนี้ Sony Music ได้ได้รับรางวัล สอง รางวัลคือรางวัลของทางเพลงเพลงยอดเยี่ยม คือเบาๆกับทางดนตรีประกอบเกมยอดเยี่ยมนะนะฮะของลักอองเซลนะครับ
สวัสดีครับ ผมวิสารชัยสิทธิโรจน์นะครับ จาก Universal Music นะครับ ก็ขอขอบคุณ ที่ช่วยกันร่วมโหวตนะครับ เพลง Judas ของ Lady Gaga นะครับ ก็ขอบคุณครับ
ธิติยาวิบูลย์การนะคะ จาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาเล่นเกมนะคะ ของทาง PlayPark เองไม่ว่าจะเป็นเกม Audition หรือว่ามีเกมใหม่ๆ อะไรยังไงก็ขอให้สนับสนุนศิลปิน เล่นเล่นเพลงของศิลปิน แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันสนับสนุนศิลปินในการโหลดเพลงต่างๆอะไรของศิลปินด้วย ซึ่งต่อไป PlayPark อาจจะมีทำอะไรกับเราร่วมกันอีกเยอะ ยังไงฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมสแตมนะครับ ก็วันนี้เป็นวงพิเศษที่ตั้งขึ้นมาใหม่คือวง Band Master ครับ มีผมมีคุณคิว แล้วก็มีเท็ดดี้วงฟลัวซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เพื่อเพลงของ Band Master โดยเฉพาะก็สนุกมากครับ เพิ่งเล่นกันเต็มๆแบบครั้งแรกเลยครับ ขอบคุณมากที่วงการเกมมอบเพลงให้มอบรางวัลให้วงการเพลงนะครับ ก็อยากให้เกมเมอร์ทุกท่านครับก็ฟังเพลงไปด้วยเล่นเกมไปด้วย น่าจะเป็นความบันเทิงที่สมบูรณ์ดีนะครับ ก็เล่นเกมแล้วอย่าลืมฟังเพลงของศิลปินไทยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีมอัลคาทัสครับสมาชิกในทีมก็มี
จากครับเล่นตำแหน่ง point guard ครับ
ครับเต้ยครับตำแหน่ง small forward ในทีมครับ เบลครับตำแหน่งเซนเตอร์ครับ ครับรู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเพิ่งมาซ้อมกันได้สักระยะหนึ่งอย่าง สามสี่ เดือนเองครับ ก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะดีใจเป็นพิเศษครับ
ทีมพวกผมก็ได้เป็นตัวแทนของ freestyle ประเทศไทยนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ให้ด้วยแล้วกันครับ
สวัสดีครับ พวกเราอีอีแพนด้าครับผม ผมพุทธครับ ชื่อตัวละครในเกมพูโตครับ
ผมนันครับ ชื่อในตัวละครนันฮาคิครับ
ผมชื่อหมีครับ ชื่อในเกมอีเนิร์ดครับ
ผมกิมครับ ชื่อในเกมกิมมี่ครับ
ผมทอทับชื่อชื่อตัวละครในเกมทอดิมอนครับ ผมชื่อมิครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากครับ มาไม่เสียเที่ยวจริงๆใครอยากจะมันแบบพวกเราหรืออยากจะเป็นแชมป์แบบพวกเราก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับ อีอีแพนด้าเฮ้
สวัสดีครับ พวกเราเที่ยวไทยแวนครับ ผมเอ่อสมาชิกวงชื่อดีเจป๊อปครับ
ดีเจโรลิคอนครับ
ลูนาติกค่ะ
ก็ดีใจมากๆครับ ไม่นึกเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ขอให้ตั้งใจซ้อมนะครับเอ่อ ตำแหน่งชนะเลิศก็สามารถ คว้ามาได้ครับ ถ้าเกิดมันฝึกซ้อมบ่อยๆครับ ไม่ว่าใครก็สามารถมาถึงจุดนี้ได้ครับ Band Master เป็นอะไรก็ได้ที่ใจอยากเป็นเฮ้
สวัสดีครับ พวกเราแฟมบีเฟนครับ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์ครับ ตัวละครชื่อตะวาอาบครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเคนนะครับ ชื่อตัวละครเมอร์ซิเดสครับ สวัสดีครับ ผมชื่อแชมป์ครับ ชื่อตัวละครชื่ออโรมาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอสครับ ชื่อตัวละครชื่อมังกี้อีวิลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอมครับ ชื่อตัวละครในเกมชื่อเอมเหมือนกันครับ
สำหรับความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้แชมป์ปีนี้นะครับ ดีใจครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับคนในแฟมนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ได้ ได้เข้ามาแข่งในรอบประเทศนะครับครับ ก็จะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ สู้ๆครับ แล้วก็ขยันฝึกซ้อมกันนะครับครับ audition มาเมื่อไหร่มาเมื่อนั้น เอ๊
สวัสดีครับ ชื่อชลวิทย์คำเลิศนะครับ ชื่อเล่นชื่ออ้ำครับ ชื่อตัวละครคอตตอนคิงครับ ก็ดีใจมากครับ <laughs> ก็อยากให้มาเล่น Band Master กันเยอะๆนะครับ เกมสนุกดีครับ เพลงใหม่อัปเดตเรื่อยๆ ยู ซี ซี ก็เข้ามาแล้ว ยังไงก็ฝากผลงาน ยู ซี ซี ของผมด้วยนะครับคอตตอนคิงครับ ขอบคุณครับ
วันนี้กับงาน Playpark Fan Fest สองพันสิบเอ็ด by A-Play นะคะ ที่ได้ไปร่วมเล่นเกมกับเพื่อนๆตามบูธต่างๆแพรรู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยละค่ะ เพราะว่าได้เจอกับเพื่อนๆ ที่ได้ที่รักในการเล่นเกม แล้วก็ได้มาโชว์ตัวตนออนไลน์ด้วยกันในงานในวันนี้ แล้วก็แพรจะเก็บความรู้สึกแล้วก็ความทรงจำอันนี้ไว้ ตลอดไปเลยละค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่สนุกแล้วก็มันจริงๆเลยละค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มางาน Playpark Fan Fest สองพันสิบเอ็ด เนี่ยสามารถมาได้ในปีหน้านะคะ เพราะว่างานของเราเนี่ยจะต้องสนุกขึ้นทุกๆปีเลยละค่ะสำหรับสัปดาห์หน้า เราก็ได้มาเจอกับรายการ Playpark TV สนุกสุดไลฟ์กับคนวัยมันกับแพรแล้วก็พี่ปุงเหมือนเดิมนะคะส่วนสำหรับสัปดาห์หน้าแพรจะมีอะไรมาให้กับเพื่อนๆ ก็ต้องคอยติดตามกันแล้วนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยแพรขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย